อืม
อ้าวล่าสุด ผมไปโรงพยาบาลหนองจอกมาเมื่อวาน
ครับ
พาคุณแม่ไปโรงพยาบาลหนองจอกผมนี่สะดุ้งเลยรีบเข็นรถ คุณแม่ถอยออกมาเลย
อือฮึ ครับ
ฟังเขาคุยกัน ผมกำลังยืนรอรถแท็กซี่มารับอยู่
เออ ครับ
ปรากฏมีรถคันหนึ่งวิ่งมาจอดปื๊ดตรงหน้าโรงพยาบาลห่างจากผมประมาณสองเมตร
อะฮะ
ก็ลูกเขาก็ลงมาลงมาก็ไปเอารถเข็นท้ายรถมาแล้วก็มารับคุณแม่ก็ลงไป
อืม ครับ
โรงพยาบาลเขาเขาตรวจโรคก่อนไงมาธุระอะไรคะหมอนัดที่บอกบอกเปล่าปวดหัวตัวร้อนมีไข้ก็เลยมา
ครับ อือฮึ อืม อือฮึ
พยาบาลเขาก็ถามเจ้าหน้าที่บอกแล้วตกลงที่บ้านมีใครเป็นโควิดไหมไม่มี
อือฮึ ครับ
แต่แต่คนข้างบ้านเป็นคุณศักดิ์ชัย
ครับ อือฮึ อืม
คนข้างบ้านเป็นผมก็หูผึ่งเลยดิ
อืม
แล้วเขาบอกอ้าวแล้วยังไงเขาบอกว่า แล้วได้มีไปตรวจมั้ยอะไรไหมเขาบอกว่าอ๋อก็ก็ไปตรวจแล้วตรวจแผ่นตรวจอะ
อืม
อ่าตรวจแผ่นตรวจ
อือฮึ
ปรากฏว่าผลเป็นลบแต่วันนี้มันมีไข้ปวดหัวตัวร้อนก็เลยมาโรงพยาบาล
ครับ ครับ
แต่มาเนี่ยนะเขามากันในครอบครัวเขานะสามคนนะคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมไม่ได้มีใคร บนรถเนี่ยตอนก่อนจะลงรถเนี่ยไม่มีใครใส่แมสนะ
เออ ๆ
พอใส่ตอนลงมาแล้ว
อือฮึ
แล้วก็เข็นเข้ามาผ่านกลุ่มคนคนสูงอายุที่รอขึ้นแท็กซี่อ่ะคนแก่
อืม
ถามว่าถ้ามันติดเนี่ยมันแพร่เชื้อไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่
นี่นี่อีกกรณีนึงนะ
อือฮึ
เอาอีกกรณีหนึ่งวันนี้สดๆร้อนๆบ้านพี่ทวีนี่แหละ
อือฮึ
ผมเนี่ยมีธุระ ร้อนรน
ครับ
จะต้องไปโคราช ก็เลยถามรุ่นน้องที่เป็นตำรวจที่โคราช
เออ
ที่เขาตั้งหน่วยปฏิบัติ
อะฮะ
ด่านอยู่อะบอกเอ๊ะตอนนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าจะไปโคราชเนี่ยเขาเขาเปิดให้
อืม
ให้ไอ้นั่นหรือยังเดินทางเข้าออกหรือยังแล้วก็เรื่องของมาตรการกักตัวเป็นยังไงเขาก็บอกอ๋อพี่เขาให้เปิดทางเข้าออกแล้ว
อืม
แต่ว่าต้องผลตรวจภายในเจ็ดสองชั่วโมงนะ
อืม อืม
ผลตรวจแลบนะ
ครับ
ไม่เอาแผ่นไม่เอาผลแผ่นตรวจ เอ ที เค
อืม
แล้วผมถามว่าแล้วประเทศนี้มันสั่งซื้อ เอ ที เค มาทำแปะอะไร
เออ ๆ ๆ
ในเมื่อคุณบอกว่าคุณแจกฟรีก็แจกฟรีมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ในเมื่อบางพื้นที่มัน
อืม
ใช่ เออ
เข้าไม่ได้
เออ
แล้วคุณสั่งซื้อมาทำแปะอะไร
อะฮะ เออ อันนี้เป็น question mark ใหญ่ ๆ เลยนะ เออ ในเมื่อ
อ่า
ในเมื่อ ใช้แล้วไม่ได้รับรองผลใน ในทางปฏิบัติเนี่ย แล้วจะซื้อมาทำไม
อ่า
เอางบประมาณไปล้างผลาญทำไม
เออคือคิดให้ช้าๆชัดๆนะผมไม่ได้ไปด้อยค่าใครไม่ได้ตำหนิใครนะในเมื่อนโยบายมันไม่รองรับอ่ะ
ครับ เออ อะฮะ
เอาถ้าคนบอกเอาก็คุณอยู่ในชุมชนคุณถ้าคุณติดคุณจะได้เฝ้าระวังตัวเองแต่มันต้องเป็นมาตรฐานที่ผมแผ่นตรวจ
เออ
เอ ที เค แล้วผมสองสองแผ่นแล้วผมรอดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมผมก็สามารถจะเดินทางเพราะงั้นคุณจะเปิดประเทศทำลิงอะไรเอาเอาแปะกับลิงเอาแปะไปลิงอีก
อา ครับ เออ
สมมติคุณตรวจ เอ ที เค บอกว่ามาไม่ติด
อือฮึ
ใช่ไหมฮะแต่พอจะเข้าไปประเทศนี้ไปโคราชเนี่ย นครราชสีมาเนี่ยนครราชสีมาผมไม่ไม่เอานะ
อืม ครับ
ต้องผลตรวจเจ็ดสิบสองชั่วโมง
อืม เออและเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ จะต้องตรวจแบบนั้นด้วยเออ
อ่า อ่าแล้ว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 คุณจะซื้อแผ่น เอ ที เค มาทำแปะอะไรแล้วไปเปิดประเทศทำดิงอะไรอ่ะ
เออ อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะนี่นี่คำถามคำถามใหญ่ๆ
เออ
นะครับนี่ว่าว่าด้วยเรื่องของกระบวนการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคออกมาก่อน
อือฮึ ครับ
ซึ่ง พอมาถึงตรงนี้ผมที่ผมบอกว่าผมกับผมไม่ห่วงเนี่ย แต่ผมกังวลเนี่ยก็คือว่า
อือฮะ
มันสามารถที่จะเปิดจริงๆได้หรอ
อืม
ถ้าสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
อืม
วัคซีนมาหรือยัง
ครับ
ผมยังวัคซีนมันเหมือนผีที่หลอกหลอนผมนะโดยส่วนตัวนะ
อืม
ไอ้ที่แถลงกันเท่านั้นมาเท่านี้เท่านี้มาเท่านั้นเนี่ย
อืม ครับ
ผมไม่ได้ตกลงมันจะมาจริงไหมอ่ะ
มีแต่ตัวเลข
มาตอนนี้มันมีแต่ตัวเลขอ่ะเราเคยเรียกร้องนะชวนหาเรื่องเคยเรียกร้องขอโชว์สัญญาสั่งซื้อหน่อย
ครับ ครับอืม
ก็ไม่มีใครมาให้ดูผมเป็นหนึ่ง
อืม
ที่ไปลงชื่อขอใช้กฎหมาย
อืม
ข้อมูลสาธารณะ
ข้อมูลข่าวสาร อ่าฮะ
อ่าข้อมูลข่าวสารนะขอขอดูการสั่งซื้อ
อืม
วัคซีน ย้อนหลังทั้งหมด
ครับ อืม
เนี่ยตอนนั้นไฟเซอร์จะมาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นแต่ที่ผ่านมามันเคยมันเคยมีประวัติเนี่ยสั่งแล้วมันไม่มา
อืม
มันไม่มาตามกำหนดแต่พอไล่บี้จริงๆคนที่เป็นคนที่จัดหาวัคซีนก็บอกว่าอ๋อ
ครับ อืม
มันมัน ตัวเลขมันไม่ได้เป็นไปตามที่ที่เป็นข่าวหรอกเพราะตอนนั้นเนี่ย
อืม
แถลงข่าวเพื่อกดดันบริษัทจำได้ไหมผมพูดไป
อ่าใช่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 
แล้วครั้งนี้พวกคุณจะไม่หลอกผมเหรอ
อืมอืม
ใช่ไหมอ่ะพูดกันแบบลึกๆเราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้เองเนี่ย ถามว่าสบคไปแตะอะไรกระทรวงสาธารณสุขได้บ้าง
อืมอ่าฮะ
เรื่องของการจัดหาวัคซีนเรื่องของการจัดจัดซื้อยาเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเราจะรวบอำนาจไว้ทำไม
อืม อืม
ผมก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ต้องขบคิดให้หนัก
อืม
ว่าเปิดแล้วได้อะไร ทำไมเปิดแล้วได้อะไรแบบหลายคนบอกว่าถ้าไม่เปิดแล้วประชาชนจะอยู่ยังไงอยู่แบบนี้ผมเสนอแบบนี้นะ
อืม ครับ
แล้วประเทศไทยยังไม่เคยทำคุณ ศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมซึ่งเราเนี่ย
อืม
ชวนหาเรื่องรายการเล็กๆเนี่ยพูดมาโดยตลอด
อืม
คุณต้องสร้าง แรงจูงใจในการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ
อืม
คือไม่ได้บอกว่าไม่ได้เปิดประเทศแล้วคุณทำธุรกิจไม่ได้นะ
อืมครับ
คุณต้องทำภายใน
อืม
ใช่ไหมฮะส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศโดยมีมาตรการที่ในการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดมารองรับ
อือฮึ
จะต้องเข้มงวดก็ต้องเข้มงวด
อืม
หนึ่งไม่สองเข็มไม่ให้เข้า
อือฮึ อือฮึ
อ่ะไม่มีเจ็ดสองชั่วโมง พี ซี ที เจ็ดสองชั่วโมงไม่ให้เข้าก็ไม่ให้เข้าถ้าคุณอยากเที่ยวคุณต้องไปขนขวาย
อืม ครับ อือฮึ
นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ประเด็นที่สองส่งเสริมการใช้จ่ายภายในประเทศ
อือฮึ อือฮึ
ต่างจากท่องเที่ยวนะการใช้จ่ายภายในประเทศนี่หมายถึงเรื่องของคุณต้องสร้างมาตรฐานเรื่องของเรื่องของการที่จะ
ครับ
สร้างตลาดภายในประเทศ
อือฮึ
ตลาดกินตลาดอยู่
อืม
ตลาดเที่ยวนะ
ครับ
หลายคนบอกเอ้ยประเทศไม่มีกำลังซื้อมันไม่ใช่
อือฮึ อืม
มันมีกำลังซื้อ
อืม
เพียงแต่ว่า เมื่อ เราไม่ส่งเสริม
อือฮึ
มันก็ทำให้ผู้ซื้อก็ไม่รู้ว่าไอ้ผู้ขายมันอยู่ตรงไหน
ครับ
ผมคิดว่าถ้าคุณสร้างมาตรการในการที่ส่งเสริมภายในประเทศในเรื่องของอ่า พูดถึงเรื่องของการจ้างงานภายในประเทศพูดถึงเรื่องของการสร้างงานภายในประเทศให้มันเป็นระบบมากกว่านี้นะ
อือฮึ
ผมย้ำนะให้เป็นระบบมากกว่านี้แล้วทำจริงได้มากกว่านี้ไม่ใช่นั่งแถลงรายวันหน้าเป็นแล้วแล้วมันจับต้องอะไรไม่ได้
อืม
คือมันต้องลงไปคลุกอ่ะ
ครับ
นายกเองต้องลงแทรกกับกลไกรัฐข้าราชการระดับล่างแล้วก็นักธุรกิจเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเรียกเขามาคุย
อืม อืม
อันไหนลดหย่อนภาษีได้อะไรได้ อะไรเงี้ยก็ต้องลดให้เขาเพื่อให้เกิดการจ้างงานเมื่อเกิดการจ้างงานมันก็มีเรื่องของ
ครับ
ของรายได้เข้ามา
อือฮึ
ใช่ไหมฮะแล้วมัน
คือก็
กับ
กรณีนี้เนี่ยอยาก ผมอยากจะ จะแชร์ความเห็นร่วมกับทางคุณสุปันแล้วก็พี่ทวีนะ ก็คือว่า คำพูดเนี่ยมันกำลังเป็นนายของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว ไอ้สิ่งที่ท่านพูดไว้เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมันกำลังเป็นนายแล้ว แล้วทุกคนก็จะเฝ้าจับตามองว่า สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยซึ่งครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยประเทศไทยจะเปิดได้ไหม แล้วมีอะไรรองรับหรือเปล่า แต่เท่าที่เราประมวลกันมาเนี่ยแสดงให้เห็นว่า ผู้ว่ากทมก็ยึกยักบอกว่ายังไม่พร้อมจะเปิด อ้าว อย่างนี้ก็เท่ากับว่านายกรัฐมนตรีกำลังถ่มน้ำลายรถฟ้าแล้วนะ แล้วสุดท้ายน้ำลายมันตกลงมาลดหน้าท่านนายกรัฐมนตรีเต็มๆแล้วนะ
อืม
เพราะท่านพูดเองมีคำยืนยันมีคำพูดยืนยัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องรีบทำตอนนี้ก่อนที่จะถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมก็คือว่าต้องเรียกทุกส่วนราชการมาตรวจการบ้าน ว่าถ้าจะเปิดประเทศให้ได้ร้อยยี่ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันภายใน สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง กทมต้องทำอะไรบ้าง แล้วทำไปถึงไหนแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วแต่ละจังหวัดทุกจังหวัดต้องส่งการบ้านนายกรัฐมนตรี ชื่อเรียกว่าช่วงนี้นายกต้องตรวจการบ้านของทุกส่วนราชการอย่างเข้มข้น แล้วถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ท่านก็ต้องออกมาประกาศอย่างที่คุณสุปันบอกว่า ต้องออกมาประกาศเลยว่า จนถึงขณะนี้ท่านประเมินในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรายังไม่พร้อมที่จะเปิดตามที่ท่านได้เคยพูดเอาไว้เมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนด้วยเหตุผลอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็บอกไปเลยนะครับไม่ใช่มาแบบว่าขายผ้าเอาหน้ารอดไปเมื่อใกล้จะถึงเวลาไฟลนก้นอย่างที่คุณสุปันบอกอีก สองสาม วันจะจะครบกำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วค่อยมาพูดอะไรกับชาวบ้านเนี่ยมันไม่มีใครฟังท่านหรอก